แต่ปรากฏว่าผมโดนปืนกลยิงสอยลงมา
อ๋อ เดี๋ยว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  แม่งผมต้องใช้ first aid แล้วอะ
เชิญ เลือดผมเต็ม
<sighs>
กูไม่เจองูนะขอร้อง
Did you even see the kind of helicopter they sent after us? And a bird like that cost around $15 million. Man, terrorism is lucrative.
Maybe they have an oil baron or two in their pocket.
เราไม่เจอเราไม่เจองูหรอก
Oil barons, huh? You know, the country I was born in, people think Uncle Sam causes most of the problems in this world.
แต่เรา จะเจอไอ้ยักษ์นั่น
Yeah, sure. Everyone loves to blame America for everything. We're not the bad guy, Jake.
Emblem
These terrorists have unleashed bioweapons on our country, too.
ตรงนี้มี skill point 5,000
So the whole world's going to hell.
And you're the only one who can save it.
ซ้าย
Well, shit.
Emblem
As long as there's no pressure, right?
จริงๆแล้วอเมริกาไม่ก็ทำทุกอย่างหมดอะแต่ตอนนี้อเมริกาไม่ก็ อะไรของเจ๊ก
<laughs>
Sherry!
เจ๊มันขี้บ่นเหมือนกันไหม
จริงๆแล้วเจ๊กซุน ตัวเองมึงปิดปากเงียบแต่ตัวเองบ่นใช่ไหม แต่มันก็เป็นสไตล์อีกแบบนึง ดีดีดี
เอ้ย
เจคมือเลย
เจ๊กเบเกอร์
เจคเบเกอร์ Get through the shopping area ใกล้จะถึงลีออนแล้วนี่หว่า
Man, everywhere you look, there's more of these assholes. Sucks being so popular.
แล้วมึงจะตะโกน
There's no sneaking around them, is there?
ทำไม โหดูด
เก็บของกัน
ได้ใช้กระสุนหมดแน่ๆ วิ่งเลยไหม ไม่ทันแล้ววะ
มันรอบฆ่าได้นะเมื่อกี้เนี่ย
ว้าว สี่เหลี่ยม X จำชื่อท่าไม่ได้กูสี่เหลี่ยม X แล้วกัน เฮ้ยปลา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  ปลาอ้วก อ้าวนั่นถัง 3หลอดแล้ววะ
ฮะ
ก็ damage ตบไข่ไหม ไม่พอใช่ไหม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลอดสุดท้ายแล้วเฮ้ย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  มันจุ๊บแจบจุ๊บแจบอะไรหน้ากู
เอามามันพ่นพิษ
เฮ้ย ก็แดเมจ
It's bolted.
Then what do I do?
Of course it is.
We have to figure out a way in there.
เขาบอกให้วิ่งไปทางนู้น ขึ้น Good girl.
เออแล้วไปไหนต่อวะ
โอเค
What ผมว่าตาคุณแล้วแหละ ซ้าย
No โดดลงเฉยๆ
เอ้า
แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่ดี โดดลงกันก็ได้
โดดลงไปอีกข้างไม่ใช่เหรอ นั่นไง
จริงด้วย
Sherry, it's open!
โอเค see it
มันมีร้านรอยสักด้วยอ่ะ
อืม เออ
ไปสักกันก่อนไหมแทททู
tattoo no thank you
นี่เป็นร้านที่คริสมาหารอยสักพิเศษหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้ว
ไม่รู้ดอกอะไรแล้ววะ ช่างแม่ง หืม I don't like this เริ่มสะดุดศพแล้ว
Smells like death. Just like Edonia.
มากันละ
ไม่เห็นอ่ะ เห็นแล้ว
อ้าว shit
แม่งไอ้พวกนี้อยู่ที่สว่างสว่างกันไม่เป็นยังไงวะ GMX ไอตัวกายล่างละ Hell yeah ไปกันเลยก็ได้นะ
โอ้ โอ้โห
Dude, come on.
โอเคแคมมิ่ง
เดี๋ยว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 
Nice!
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โอ้ sorry ไปดิ แอ้วโอ้โห
เอาเอาเอา
ไหนวะ
อยู่ในประตู
ฮะไหนวะ
เข้ามาสิ
เอ้าอยู่ข้างในเหรอ
นี่
เฮ้ยแล้วทำไมไปอยู่ในนั้นนะ
โดนเด้งเข้ามา Thank you.
เฮ้ยไกลนะ <laughs> โดนเด้งมาจริงเหรอ
ใช่
<laughs> เด้งมาไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปแล้วก็ได้ ไม่เอา skill point ทั้งนั้นแหละ มีปืน ปืนปืนปืน
คุณอยู่ข้างบนอ่ะตรงนี้มี skill point 2,500
4,000
เออสักอย่าง I found
So what's the gun?
what shotgun
Shotgun ไม่มีช่องเก็บกระสุนแล้วโว้ย
เออดิ What the fuck ได้ลองของพอดีอุ้ย
ทิ้งแฟลช เป็น shotgun รุ่นเดียวกับลีออนปะ
น่าจะใช่มั้ง โอ้กระสุน shotgun
First Aid Shell
ฮ่า
ไปแล้วนะ Not good. โอ้ย หลังกู
Jake! Are you okay?
I think so.
I've taken bigger spills. Of course, I don't have that healing factor of yours.
คุณเล่นอะไรน่ะ
Too bad the ball didn't knock the wire out of you.
ผมแค่โดดข้ามตึกมาเฉยๆเท่านั้นเอง
จะยิงกูวะ
I'm gonna need your help. A lot of help. เอาแล้วกูข้ามไปยังไงล่ะ โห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  โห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  ไม่ใช่แล้วนาย This is not good. I'm die. I'm done for. I'm dead. ไม่มีอะไรให้กูทั้งนั้นแหละ ตายแน่นอน
โอ้ย ลงยังไม่ได้เลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่งเอ้ย โอ้ยโดนงาบ
เจ๊ก
ยากอ่ะส่องจะส่องยิงให้เนี่ย
คือแม่งมืดมาก มืดเฮียๆเลย กูจะโกงเกมโดยการปรับแสงขึ้นดีไหม
อย่าเลยเดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
โห
โหเริ่มตรงนี้ใหม่เลยอ่ะ แต่มีช็อตกันให้แล้วว่ะ
นั่นดิ เอ๊ะ ใช่เหรอวะ นี่เป็นพื้นที่ที่ผมหล่นมา
จริงดิ งั้นก็ดีว่ะอยู่ด้วยกันละ
แสดงว่าคุณโดดตามลงมาได้ไม่ใช่เหรอ มันจับแจ๊บจับแจ๊บมาหาผมแล้วอะ ตายแล้ว มีโดดขึ้นข้างบนได้ด้วยตรงนี้
ไม่ต้องโดดหรอก
ไม่คือมันตัน
ฮะตันเหรอ
เออ
ไหนลองดิ
วิ่งไปให้สุดดิ ไหนมึงจะตาย
Go and get him!
คุณขึ้นตามมาได้ไหม ไม่ได้ว่ะ
ได้ ก็ไม่ได้
Sherry!
I see it now.
เฮ้ยผมถึงประตูแล้วว่ะ ลงมาเลยลงมาเลย
ตอนนะเมื่อกี้ข้ามยังไงวะอ๋อข้างบน
นี่ลงมาบรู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  ถ้ามึงจะทำชีวิตกูโหดขนาดนี้ มันจะมีช่องให้มุดมา
อ่าฮะ
เออข้ามมาเลย
เดี๋ยวกันนะ
อ้าวทำไมคุณขึ้นไปอยู่บนนั้นล่ะ
อืม นี่อึ๊บ
It's open, come on!
นี่ฉันต้องเปิดอันนี้
อ๋อโอเค thank you จะเก็บรีโมทบอมมาอีกทำไมเนี่ย
ทิ้งก็หมดแล้วใช่ไหม
เหลือ5 อัน
ผมทิ้งก็หมดละ ไม่มีช่อง
รีโมทบอมมันแรงมากนะแต่มันไม่ใช่สไตล์กูเลย
<laughs> เหมาะสำหรับเมอร์เซอร์ว่ะ
Mercer ก็ผมไงแต่ผมไม่ได้เป็น Mercer แล้ว <laughs> หมายถึงโหมด Mercer ใช่ไหม
อ่ะฮะ
ทำไมถึงง่ายจัง
What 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 what
Licker เหรอ
what ตัวเลื่อยเว้ย
เฮียแหละเลื่อยมึงพูดจริงปะเนี่ย โหยชีวิตกูไม่เคยพ้นมึงเลยใช่ไหมเนี่ย
Don't get too close! You'll be ripped to shreds!
หลัง
Yeah, thanks! I know what a chainsaw can do!
เฮ้ย มันขยับแบบเดียวกันกับภาค 5เลยใช่ปะ
มันขึ้นมาวนเดี๋ยว
มันแหลกว่ะ
Now's our chance!
ฮะ อ่ะเอาสิ
โอ้
He's all yours!
ฮะตา ไม่ใช่เอ้ยตาผมอะแต่ว่าไม่ทันแล้ว
เย่เย่ อ๋อคุณเอาไอ้นั่นป่ะสตันลอสช็อตไฟฟ้าแม่งอะ
น่าจะใช่มั้ง
อ้าว
Did that do it?
ระวังนะระวังนะเดี๋ยวมันลุกขึ้นมาอีกนะ
Think he's down.
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว skill point โผล่ เฮ้ย
ระเบิด Oh not good ทางเปิด
ทางเปิดแต่มีถังน้ำมันอยู่ข้างๆทางเปิดเอ๊ยยังไง
เอ๊ะยังไง ผมไม่วางใจตัวที่มันล้มอยู่บนพื้นนั่นเลย
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
กูไม่ค่อย อยากเชื่อเท่าไหร่
skill point โผล่แล้ว
จริงไหมเนี่ย
ไปให้หน้า ไม่อ๋อตกใจ
เดี๋ยวมันส่งมาอีกตัว
เครื่องบินลีออนมาแล้ว
It's American!
อ๋อ
เครื่องบินลีออนมาแล้ว
โอเคเครื่องบินนีออนโอเค อย่างที่ไวโอบอกจริงๆด้วยของเจคมันเป็น4-5
อือฮึ
เฮ้ยอย่าเพิ่งข้ามนะอย่าเพิ่งข้ามผมกดผิด
อือฮึ
Is that
นั่น
Leon?
Sherry? What are you doing here?
I'm on protective detail.
มันทำอะไรที่ นี่
Yeah. I heard you became an agent.
Why are you here?
โดนอิกนอร์
I'm tracking the man behind all this. Chief Security Advisor Simmons.
What? There must be some sort of mistake. I report to Simmons.
อ้าว
He's your supervisor?
We're on our way to meet with him right now.
Where is he? I need to know.
Jake!
ใจเย็นพวก
Let me handle this.
I thought your orders were to avoid contact with anyone.
Leon's not just anyone. He saved my life back in Raccoon City.
Fair enough.
Fair enough.
<laughs> มาแล้วพอง
Look out!
กูมารับบทพระเอกภาคนี้เว้ย ภาคสองมึงช่วยเชอรี่ไปแล้วภาคนี้กูช่วย มึง
Leon, the plane!
Him again? Friend of yours?
<laughs>
More like an ex-girlfriend.
แม่งกวนตีนพอกัน
Welcome to the club. You get used to her.
Watch out for his arm!
Got it!
ไวโอบอกมีเครนอะไรด้วยวะอ๋อนี่ไง ทำอะไรได้วะ อะ
ไอ้เหี้ย อุ้ย Fuck you bitch เราไม่โดดลงมาแล้วยิงถังน้ำมัน ไม่ทันแล้วกูยิง ให้เฮเลน
ทำอะไรได้วะ
โอ้ชิตตรงกูนี่หว่า
Follow me!
เปล่ากูแค่จะกดช่วยมึง
ไอ้เหี้ยเอ้ยผิด
วู้ มันกดระเบิดถังแก๊สได้เอ้ย มัน อ๋อนี่มันถังแก๊สนี่หว่า
Now's our chance. Let's go.
มาเร็ว
อือฮะ
ลีออนบอดกับเฮลีนาบอดไม่น่าเป็นไรมั้ง เออรอบนี้คุณต้องขับนะ
มันทำอะไรอ่ะ
อู้ยระเบิดระเบิด คือลีออนจะซ่อมรถแล้วคุณต้องขับ โหเฮลีนาบอดเธอทำอะไรเนี่ย ไม่ พระเจ้าพระเจ้ามึงเคยเป็นแฟนกูเนี่ยเมื่อไหร่สัตว์เอ้ย
You fought this thing before and you're still breathing? I'm impressed.
Yeah
Are you kidding? I get a kick out of this.
ได้ยังดูด
กำลังจะ
You're not entirely sane, are you?
ซ่อม อยู่
เออกูไม่ได้มีสติดีขนาดนั้นเฮลีนา
Roger!
มันอยู่หน้าประตูเนี่ย
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
อย่าชนกู ชนมัน
แล้วเว้ยเย้ยเย้ยไม่ชน
ดูด ออกมันต้องชนให้เสาหักเนาะ
ใช่
Don't get me started, but maybe the four of us can stop him once and for all.
เฮ้ย หลบ ไปนู่นแล้ว You okay?
Yep. Everything's fine by me. อืม
มีอุปกรณ์เสริมด้วย
โอเค มาอีกแล้วอีแขนเฮียเนี่ย
Carries around a spare?
Give him credit. At least he came prepared.
ตรงท้องมันอะ
Like I said, indestructible. I was hoping you were exaggerating. Afraid not. Doesn't mean we gotta make things easy for him.
อ๋อท้องมัน
ใช่ตรงท้องมันอะจอด
อ้าวมันเปลี่ยนแขนอยู่
ถ้าวาวหายไปเลย
อ้าวมันว้าหายไปเลย ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหม
Sherry!
Leon! We're gonna head to the Kwun Lung building over in Kucheng. That's where I'm meeting with Simmons.
Sherry, listen! Until we get there, I need you to...
อ่ะ
Hey! If he is half the man you say he is, he'll be fine. Okay?
You're right.
หึงหึงหึง
We should hurry.
หึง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  อ่ะ กูขอเดานะว่าเดี๋ยวกูต้องเจอไอ้เฮียนี่ออกมาอีกแน่เลย
ทางไหนอะ
ยังไงก็ต้องไปตึกคุณหลังอยู่นั่นน่ะ แฟกแกเนตอีกแล้ว กูไม่มีระเบิดมือเลยมีแต่ frag grenade หาย ของ
อ๋อออกไม่ได้ โอ้โหของ Green herb
เฮ้ย
green herb อีกอันอือหือ
มี green herb 3เหรอ
เออผมมี green herb สามอัน
Fuck
ผสมไปละแม่งช่างแม่งสัตว์
แล้วอีกอันอยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่มันมีสองอันแต่ว่าที่ผมมีอยู่ละอันหนึ่ง
อ๋อโอเค